สวัสดีครับทุกคนแล้วก็ขอยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Double Clutch เล่าไปเรื่อยกันอีกเช่นเคยครับ ถามว่าวันนี้เราจะมากับคอนเทนต์อะไรฮะ ผมเนี่ยได้เกิดความสงสัยอยู่อย่างหนึ่งนะ พอลองไปไล่เลียงเช็คแบบตอนแรกก็เจอบทความหนึ่งอะแล้วเขาก็พูดถึง Draft Class ปี 2018 ครับ ที่หลายๆ คนน่าจะได้ Max Contract แล้วผมก็เฮ้ย หลายๆ คนน่าจะได้ Max Contract มันก็แปลว่ามันมีหลายคนนะดิ ที่มันเล่นดีมากๆ รวมถึงเป็นแกนหลักของทีมด้วยนะครับ แล้วผมก็เลยคิดไปอีก step หนึ่งว่า Draft Class ปีนี้มันดีแค่ไหน แล้วก็ไปเจอคอนเทนต์หนึ่งที่แอบคิดคล้ายๆกันครับว่า Draft Class ปี 2018 เนี่ยแหละ อาจจะกลายเป็น Draft Class ที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของ NBA เลยก็ได้นะ เน้นย้ำนะครับว่าอาจจะเฉยๆ เพราะมี potential แล้วถ้าอยากฟังนะครับว่าเพราะอะไร เดี๋ยวเราไปฟังกันครับ ซึ่งผมแปลมาจากบทความบทความหนึ่งนะ ของ fansite.com เช่นกันฮะ เดี๋ยวลองไปดูครับ เดี๋ยวลองไปดูแล้วถ้าใครมีความคิดเห็นยังไง ลองฟังให้จบก่อนนะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปคอมเมนต์แล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกันนะครับ โอเค และสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ รวมถึงช่วยกด sub ให้ถึง 10,000 sub ไปเร็วนะครับ ถึงด้านช่องเราเนี่ยจะได้ทำแคมเปญกันครับ ด้วยการแจกการ์ด NBA นั่นเอง เดี๋ยวต้องลองดูนะครับ เพราะฉะนั้นอย่ามัวเสียเวลากันเลยดีกว่าฮะ เดี๋ยวเราไปรับฟังกันว่า เฮ้ย ปี 2018 Draft Class เนี่ยเขาดีแค่ไหน เรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกก่อนเลยครับ การที่จะพูดว่า เฮ้ย draft class เนี้ยเป็น draft class ที่ดีฮะ เราต้องไปดูอะไรฮะ ไปดูตรงตัวผู้เล่นเนี่ยครับ แล้วผมจะลองไล่ชื่อมาก่อนนะว่าปี 2018 เนี่ย ในคลาสนั้นมีใครบ้าง เริ่มกันโดยแบบไม่ได้เรียงนะครับว่าใครเป็น draft อันดับ 1 ถึงอันดับที่เท่าไหร่ แต่จะพูดชื่อออกมานะ นั่นก็คือทางด้าน Luka Doncic ทางด้าน Trae Young ทางด้าน deandre Ayton Shai Gilgeous-Alexander Michael Porter Jr. Mikal Bridges Jaren Jackson Jr. Collin Sexton Devonte' Graham อันนี้นะครับ อันนี้คือชื่อที่เราว่าโอเคมากๆนะครับ ซึ่งแค่นั้นยังไม่พอครับ ยังมีผู้เล่นคนอื่นที่มี potential แล้วรอกำลังพัฒนาอยู่อีกด้วยนะครับ อย่าง Jalen Brunson Gary Trent Jr. Bruce Brown Kevin Huerter Shake Milton Donte DiVincenzo Miles Bridges Robert Williams Mitchell Robinson พวกนี้เนี่ยครับกลายเป็นผู้เล่นที่เป็น role player ที่ดีให้กับทีมหลาย ๆ ทีมและมีแววที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยนะครับได้ก้าวขึ้นมาเป็น star หรือว่าได้เป็นคนดังในอนาคตด้วย หรือว่ายังมีกระทั่งพวกที่เจ็บบ่อยๆ นะครับ อย่างทางด้านเวนเดลคาร์เตอร์จูเนียร์ทางด้านมาวินแบ็กลีย์หรือว่าโมบัมบาก็ตามนะฮะ ทีนี้เราลองมาวิเคราะห์ดูครับว่า เฮ้ย ปี 2018 เนี่ย ก็เพิ่งเล่นในลีกมาแค่ประมาณ 3 ปีเท่านั้น แต่ว่าเขาก็ดูแล้วเนี่ยมี potential ที่จะทาบไปขึ้นรุ่นพี่ หรือว่าเหนือกว่ารุ่นพี่ของพวกเขาก็เป็นได้ย้ำนะครับ ตรงนี้ว่าก็เป็นได้เท่านั้นนะครับ เพราะว่าถ้าไปดูจริงๆเนี่ยให้เลยครับ 3 draft class ใหญ่ๆ ก็คือ 1984 1996 และ 2003 นั่นเองครับ มาดูในปี 1984 กันก่อนครับว่ามีใคร หนึ่งในนั้นคือ The GOAT ของเราครับ MJ Michael Jordan หรือว่าจะเป็นจอห์น สต็อกตัน ชาลส์ บาร์คลีย์แล้วก็ฮาคีม โอลาจูวอนครับ นอกนั้นเนี่ยก็ยังมีทางด้านแซม เพอร์คินส์หรือว่าออทิสโทปอีกนะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็โอเคมาก ๆ แล้วนะ ทีนี้ไปดู 1996 กันบ้างครับ 1996 เนี่ยเยอะผู้เล่นเยอะมาก ๆ เหมือนกันนะที่กลายเป็นตำนานของ NBA แล้วเรารู้จักอยู่ในปัจจุบัน เริ่มแรกครับ Kobe Bryant เลยนะฮะ นอกจากนั้นก็ยังมีทั้งเรย์ อเลนถูกป่ะ มีตำนาน point guard อย่างสตีฟ เนชหรือว่าทางด้านอเลน เอเวอร์สันอีก ยังมีเพยาสตาชิอาโควิช มาคัสแคมบี้ หรือว่าจะเป็นสเตฟอน มาเบอรี่ก็ตาม ชาริฟ อับดุลลาฮิมนะครับ เจอร์เมนโอนิลแล้วก็เดเร็กฟิชเชอร์ ซึ่งคนเหล่านี้นะครับ อยู่ในปี 1996 ทั้งนั้น เรียกได้ว่าทั้ง core player ทั้ง legend player หรือว่าเป็น role player ที่ดีๆ อยู่ในนี้เยอะมากครับในปี 1996 หรือว่าจะมาเป็นปี 2003 ครับ ที่มี โอ้โห อย่างที่เรารู้กันทุกวันนี้ครับ dwyane Wade คาร์เมโล แอนโทนี คริส บอช เดวิด เวส บอริส เดียว คาย คอเวอร์ เคิร์ก ไฮริช และแน่นอนครับ คนที่เป็นตัวชูโรงของ draft 2003 เนี้ย คือทางด้าน lebron james ครับ มาเริ่ม break down ที่ตัวแรกครับ ที่เป็นตัวชูโรง ถ้าใครนึกไม่ออกก็โคบี้ lebron james หรือว่าทางด้านของ michael jordan มันจะต้องมีตัวชูโรงอยู่แล้วใช่ไหมและสำหรับตอนนี้นะครับ คนที่เป็นตัวชูโรงให้กับ draft class นี้จริงๆ คือทางด้านของ luka doncic นั่นเองครับ ด้วยวัย 22 ปีเท่านั้นครับ ทุกคนเขากลายเป็นผู้เล่น top 10 ของลีกไปแล้วอะฮะ แล้วรวมถึงสถิติต่างๆ มากมายนะ ในการติด All Star Game ถึง 2 ครั้ง ได้รางวัล Rookie of the Year รวมถึงติด All NBA First Team นะครับ อีก 2 ครั้งด้วยกัน และ career ของเขาในการเล่นเนี่ย ก็อยู่ที่เฉลี่ย 25.7 แต้ม 8.4 assist 7.3 rebound แล้วก็การยิงเนี่ยอยู่ที่ 52.7%เลยทีเดียวครับ เรียกได้ว่าเป็นเรื่องอะไรที่บ้ามากๆ เป็น machine อ่ะ เป็นเครื่องจักรผลิตแต้มโดยแท้นะครับ รวมถึงเพลย์ออฟที่เขาก็ได้รับความกดดันมากขึ้น แต่เขาก็ยังพัฒนาตัวเองแล้วก็ยังทำได้ดีมากขึ้นนะครับ อย่างเช่นถ้าเราไปดูเนี่ยในปีล่าสุดครับ เขาต้องเจอกับคาวายเจอกับพอลจอร์จเจอกับแพทริกเบเวอรี่ซึ่งเป็นตัวสุดยอดแห่งเกมรับฮะ แต่ว่าทางด้านลูก้าก็ยังสามารถทำค่าเฉลี่ยไปได้ 33.5 แต้ม 9.5 assist แล้วก็ 8.2 rebound นะครับ รวมถึงมีการยิง effective field goal percentage เนี่ยอยู่ที่ 56.6%รวมถึงยิง 3 แต้มไปถึงประมาณ 39%เลยด้วยซ้ำครับ เรียกได้ว่าเจอขนาดนี้แล้วยังทำได้ขนาดนี้มันคือสุดยอดมากๆครับแล้วทางด้าน FanSided ได้บอกนะครับ อันนี้ผมไม่รู้จริงๆว่าจะไปเช็คมาจากไหน ขออ้างอิงไว้ก่อนว่า เขาบอกว่าไม่มี player หรือว่าไม่มีผู้เล่นคนไหนครับ ในประวัติศาสตร์ NBA ที่เล่นใน 3 ปีแรกเนี่ย ได้ 3 ปีแรกนะ แล้วสถิติดีแบบนี้เท่า LukaDoncic ครับ เพราะฉะนั้นหลายๆ ครั้งฮะ เราอาจจะสามารถคิดได้เลยว่า ดีไม่ดีทางด้านลูก้าอาจจะกลายเป็น International GOAT ก็ได้นะ เพราะว่าตอนนี้แกเพิ่ง 22 นะครับ อะไรๆ มันก็เป็นไปได้หมดจริง ๆ และแน่นอนถ้ามี LukaDoncic เราจะไม่พูดถึงคนนี้ไม่ได้ เพราะว่าเรียกว่าเป็น rivalry หรือว่าคู่แข่งคู่ขาคู่รักกันมากๆครับ อย่าง Trae young นั่นเองครับ ซึ่ง Trae young ตอนนี้ก็เพิ่งจะอายุ 22 ปีเท่านั้นครับ ด้วยการที่เล่นมา 3 ปีเหมือน LukaDoncic สถิติอะไรก็ดีมากๆพอกันนะฮะ อาจจะ drop ลงมานิดหน่อยนะฮะ แต่ว่าถึงด้านยังเนี่ย เริ่มฉายความเป็น stardom หรือว่าซูเปอร์สตาร์ในช่วงเพลย์ออฟรอบที่ผ่านมาแบบจังๆเลยฮะ หลายๆ คนกลายเป็นแฟนของ Trae young แม้จะรู้ว่าเขาคือ villain หรือว่าเป็นตัวร้ายแห่งวงการ Basketball ไปแล้วนะครับ เพราะว่าเขาสามารถพาทางด้านทีม Atlanta Hawks เข้าไปสู่ Eastern Conference Finals ได้นะ ถึงแม้ว่าจะต้องแพ้ให้กับ Milwaukee Bucks ในเกมที่ 6 ไปก็ตามครับ แต่ว่าถ้าเราดูดีๆ เนี่ย มันก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะ ในการที่ต้องไปเยือนถิ่น Madison Square Garden นะครับ ที่มี New York Knicks โดยที่ทีมเป็น Healthy ด้วยนะ รวมถึงไปเยือนฟินลี่เจอ 76er แล้วตอนนั้นเนี่ย ทางด้านของโจเอล เอมบีดจะได้รับอาการบาดเจ็บพอสมควรนะ แต่เขาก็ฝืนเล่น แล้วก็ยังเล่นได้ดีด้วยนะฮะ แสดงว่ามันเป็นมาตรฐานที่ดีมากๆ พอสมควรนะครับสำหรับทางด้าน Trae young และเราก็สามารถพูดได้เลยว่าทางด้าน Trae young เนี่ยแหละ คือคู่ขาอีกคนหนึ่งที่มาช่วยฉุดดึงกราฟครับของ Draft Class นี้คู่กับ LukaDoncic จริง ๆ นะฮะ และฝีมือของเขานะครับก็คือมีทั้งการ shooting มีทั้งการ passing และอีกอย่างที่สำคัญแล้วผมเห็นในแววตาของเขาครับ นั่นก็คือ leadership นั่นเอง ซึ่งถ้า project ไปไกลหน่อยเนี่ย ผมว่าทางด้าน Hawks ถ้าสามารถรักษา salary cap รักษา core หลักไว้ได้ของวัยรุ่นเนี่ยนะฮะมีแววจริงๆครับ ที่ทีมทีมนี้จะกลายเป็นสุดยอดทีมในอนาคตในช่วง 3-4 ปีต่อไปก็ได้นะ รวมถึงถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ Trae young พา Hawks จบอันดับ 2 ของลีก หรือว่าอันดับ 1 ของลีกได้เนี่ยนะครับ ในช่วง regular season ก็ยังมีแววเหมือนกันครับ ที่ทางด้าน Trae young เนี่ยจะกลายเป็น MVP ในอนาคตถ้าใครหลายคนเห็นเหมือนกันตรงนี้ก็สามารถพิมพ์มาได้นะฮะ แล้วมาดูคนต่อไปครับที่เพิ่งฉายแสงไปเมื่อไม่นานนะครับ หลังจากที่ตอนแรกหลายๆ คนคิดว่าเฮ้ยเขาเป็น bust แล้วแหละ แต่ว่าจริงๆ เขาไม่ใช่ครับ นั่นก็คือทางด้านของ deandre Ayton นั่นเอง ซึ่งตอนนี้เขาเป็น new model ของ Big Man สำหรับ NBA ไปแล้วนะครับ เพราะว่าการที่แกมีหลายอย่างที่ครบถ้วนครับ อย่างแรกเลยคือการเล่น post play ครับ ที่ดีมากๆนะ รวมถึงสามารถยิง mid range ได้ดีด้วย ถ้าใครหลายคนได้เห็นตลอด play off ที่ผ่านมาทางด้าน deandre Ayton ครับทำได้ดี หรือว่าการยิง 3 แต้ม ขอเรียกว่าพอได้แล้วกัน ถือว่าเป็นมิติที่เพิ่มมา อาจจะไม่ใช่มิติหลักนะ แบบไม่ต้องหมอมายิง 3 แต้ม แบบว่าเป็น stretch out 5 stretch 4 ไม่จำเป็นขนาดนั้น แต่ถ้าแกมีเวลามากพอ แกก็สามารถทำได้พอสมควรนะครับ รวมถึงอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญสำหรับ Big Man มาก ๆ นั่นก็คือการยิงตรงพื้นที่ free throw ครับ รวมถึงการป้องกันฮะ ที่เราได้เห็นการที่แกเนี่ยสู้กับนิโคลาโยคิชหรือว่าหลาย ๆ ครั้งครับที่ช่องผมเนี่ยตอนที่ทำวิเคราะห์ใช่ไหมตอนรอบเพลย์ออฟก็ชมไอตันบ่อยมาก ๆ ว่าถ้าฟินิกซ์ซันยังมี deandre Ayton อยู่เนี่ย มันคือโชคดีรวมถึงการที่มี potential ในการ protect the rim หรือว่าป้องกันใต้ห่วงมาก ๆ เจอ AD เจอโยคิชหลายๆรอบนั่นแหละทางด้านของ deandre Ayton ทำได้ดีมาก ๆ รวมถึงอีกอย่างหนึ่งครับที่เราอาจจะมองข้ามไปนะ นั่นก็คือ Basketball IQ แล้วก็ footwork ของ deandre Ayton ถือว่ายอดเยี่ยมมาก ๆ เช่นกันนะครับ และนี่ก็คือคนที่ 3 แล้วนะที่เราพูดถึงนะฮะ แล้วคนถัดมานะครับที่มี potential เหมือนจะเป็น All Star ในต่อต่อไปในอนาคตเนี่ย นั่นก็คือทางด้านเชกิลเจสอเล็กซานเดอร์ครับ ซึ่งตอนแรกที่เขาเข้ามาแล้วเล่นให้กับคลิปเปอร์เนี่ย ก็มีค่าเฉลี่ยที่ดีนะครับ 10.8 แต้ม 3 assist 2.8 rebound ต่อเกม รวมถึงลงไปประมาณ 26.5 นาทีครับ ก่อนที่จะย้ายไป OKC และระเบิดพลังครับ แล้วกลายว่าตอนที่แกอยู่ OKC เนี่ย หลาย ๆ คนจับตามองมาก ๆ ว่าแกน่าจะเป็นการ์ดรุ่นใหม่นะครับ ที่มาเขย่าวงการได้เช่นกันนะฮะ ด้วยความสูง 6 ฟุต 6 นะครับ รวมถึงมีwingspan เนี่ย 6 ฟุต 11 โอ้โห เรียกได้ว่าแกน่าจะยิงข้ามหัว drive ข้ามคนแล้วก็ทำอะไรต่างๆ ได้อีกเยอะมาก ๆ ครับ รวมถึงการพัฒนาในเรื่องการทำแต้มของแกนะครับ จนปีที่แล้วมาเนี่ย แกทำไปประมาณ 23.7 แต้มต่อเกม รวมถึงเคยได้ Chris Paul เข้ามาสอนให้ด้วยนะ แต่ว่าก็อย่างนั้นแหละครับ ถึงแม้ว่าทางด้านเชเนี่ยจะกลายเป็นผู้เล่นที่ทำแต้มได้ดีนะครับ แล้วก็เป็น point guard ที่ดีขึ้นเนี่ย แต่ว่าเรื่องการ defense อาจจะต้องพัฒนาหน่อย รวมถึงอีกอย่างหนึ่งที่น่าจะสำคัญครับ แล้วทำให้เขาขึ้นไปเป็นเพื่อนๆของ Trae Young เพื่อนๆของ Luka Doncic ได้คือความเป็น leadership ของทีมครับ ที่จะทำให้ทีม OKC เนี่ยกลับมา back on track หรือว่ากลับมาเข้าสู่พื้นที่ของ playoff อีกครั้งนะ นั่นแหละฮะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ ซึ่งแซมเพรสตรีนะครับก็ยังมั่นใจในตัวทางด้านเชเหมือนกันนะฮะ แล้วเราก็สามารถ project ไปได้เหมือนกันว่า เฮ้ย เชเนี่ยแหละในอนาคตน่าจะติด All Star หลายต่อหลายครั้งเช่นกันครับ และอีกคนนะครับใน top list นี้นั่นก็คือด้านของ MPJ Michael Porter Jr. นั่นเองนะครับ ที่เรียกได้ว่านักเก็ตเสี่ยงเลือกเข้ามาเลย เพราะว่าตอนแรกมีอาการบาดเจ็บก่อนที่จะ draft นะ จนทำให้ draft เนี่ยตกลงมาถึงอันดับที่ 14 เลยด้วยกันครับ แต่ก็ดูแล้วนะครับ ดูเหมือนว่าทางด้าน Denver Nuggets เนี่ยน่าจะถูกหวยหรือเปล่า อันนี้ต้องรอดูซีซั่นหน้านะครับ เพราะว่าจริงๆ ถ้าจะให้พูดถึงด้าน MPJ เนี่ยแกเป็น ideal เหมือนกันนะ ideal player หรือว่าผู้เล่นในอุดมคติของ NBA อ่ะที่ทำได้หลายอย่างตัวสูง มีการทำแต้มที่ดีรวมถึงถ้ามีการฝึกเกมรับจาก physical ของแกเนี่ย น่าจะกลายเป็นสุดยอดผู้เล่นได้ไม่ยากนะครับ โดยที่ปีที่ 2 ที่เขาเข้ามาเล่นเนี่ยนะครับ โอ้โห เขาก็ทำได้ดีแล้ว รวมถึงปีที่ 3 เนี่ย แกก็ยังทำได้ดีมากขึ้นเรื่อยๆ อีกครับ ด้วยการที่มีค่าเฉลี่ย 19 แต้ม 7.3 rebound แล้วก็มีการยิง effective field goal เนี่ยถึง 64.6%เลยทีเดียวครับ แล้วยังมีการยิง 3 แต้มเนี่ยถึง 44.5%แล้วในตอนแรกนะครับ ตอนที่แกถูก draft เข้ามาเนี่ย แกถูกเปรียบเทียบว่า เฮ้ย เขาเนี่ยแหละจะกลายเป็นเทรซี่แม c เกรดี้ในตอนต่อไปนะครับ แต่ว่าเรื่องที่น่าหนักใจนิดนึงครับสำหรับ MPJ และหลายๆคนนะ รวมถึงแม้ว่าจะไม่ใช่แฟนนักเก็ตเนี่ย ก็ยังหวังครับว่าอยากจะให้ MPJ นะครับ รักษาฟอร์มให้สม่ำเสมอ คืนนึงเนี่ยแกอาจจะเป็นซูเปอร์สตาร์เลยก็ได้ครับ แต่คืนนึงแกก็กลายเป็นเหมือน role player ธรรมดา เพราะฉะนั้นมิติในการเล่นของ MPJ เนี่ยในซีซั่นหน้ารวมถึงหลาย ๆ ซีซั่นต่อไป ถ้าแกพัฒนาหลาย ๆ อย่างได้มากขึ้นนะ โอ้โห ผมมั่นใจจริง ๆ ว่าเขาคนนี้แหละครับ จะเป็นคนที่ติด All Star อยู่บ่อยครั้ง รวมถึงจะเป็นคนอัปเกรดเลเวลของทางด้าน Denver Nuggets ให้ไปได้ไกลมากกว่ารอบเพลย์ออฟต่างๆนะครับ แล้วดีไม่ดีอาจจะไปถึงแชมป์เลยก็ได้ถ้า core หลักยังอยู่นะครับจามาล เมเร่นิโคลาโยคิช รวมถึงตัวของเขาที่สื่อหลายสื่อคาดหวังมากๆ อย่างไมเคิลพอร์เตอร์จูเนียร์แล้วก็อีกอย่างนึงครับ ที่น่าจะเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือ การที่แกสามารถรักษาร่างกายให้ได้อย่างดี ไม่ได้รับอาการบาดเจ็บบ่อยๆ เนี่ยครับ น่าจะเป็นสิ่งที่หลายๆ คนกังวลมากๆนะ แล้วนอกจากนั้นครับก็มีหลายคนครับที่เรียกได้ว่าน่าจะกลายเป็น role player หรือว่าผู้เล่นที่สำคัญอะไม่ใช่แค่ role player ในการที่ถูกเทรดไปเทรดมา แต่ว่ากลายเป็น role player ที่ดีมากๆ จนทีมไหนก็อยากได้เขาไปร่วมทีมเพื่อที่จะเสริมความแข็งแกร่งในด้านนั้นเข้าไปครับ มาเริ่มที่มิคาลบริดเจสกันก่อนอย่างที่เราเห็นครับ การที่แกเข้าไปถึงรอบ แบบรอบชิง NBA Final แกปิดมาแล้วหลายคนมากๆนะครับ ทั้งเลบรอน ทั้ง MPJ ทั้งพอลจอร์จทั้งคริสมิดเดิลตันครับ ด้วยความสูง 6 ฟุต 6 แล้วก็wingspan ถึง 7 ฟุต 1 เนี่ยทำให้แกนะครับมีสรีระที่ได้เปรียบมากๆนะครับ แล้วก็ถ้าแกพัฒนาไปได้มากกว่านี้เนี่ย เรื่องการยิง 3 แต้มที่แน่นอน หรือว่าเรื่องอะไรต่างๆนะครับ จะทำให้แกเนี่ยกลายเป็นสุดยอด role player ได้เลยนะ หรือว่าจะเป็นอย่าง Triple J ครับจาเรนแจ็กสันจูเนียร์ที่จริงๆแล้วผมชอบเด็กคนนี้มากๆด้วยนะ แต่ว่าเรื่องที่น่าเสียดายคืออาการบาดเจ็บมันรบกวนเขาบ่อยครั้ง แต่ผมก็ยังมั่นใจครับว่าทางด้าน Triple J เนี่ยมีความเป็น All Star Potential มากๆ เป็น Modern Big Man ที่ทำได้หลายอย่าง ทั้งการ Handle ทั้งการยิง 3 ทั้งการเก็บ rebound offensive อันหลาย ๆ อย่างเนี้ยมันน่าสนใจมาก ๆ รวมถึงการได้เล่นคู่กับทางด้านของ ja morant มันยิ่งเป็นอะไรที่ดูแล้วน่าสนุกมาก ๆ ครับ หรือว่าจะเป็นอย่างเดวันเต้แกรมครับ ที่ยกระดับตัวเองขึ้นมาหลังจากปีที่ทางด้านเทอร์รี่โรเซียได้เจ็บไปใช่ไหมแกก็มีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 18 แต้มต่อเกม เออ อันนี้ก็ถือว่าดีเหมือนกันฮะ หรือนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีคอลินเซ็กสตันที่ทำไปประมาณ 24.3 แต้มต่อเกมในปีที่แล้วอีกด้วย แต่ถ้าให้แฟร์หน่อยก็คือ cap ทีมมันไม่ได้มีตัวที่แบ่งเบาภาระหรือว่าการทำแต้มของเขาได้เยอะขนาดนั้น หรือว่าจะเป็นอย่างเควินเฮอร์เทอร์ครับ ที่กลายเป็น 3 and D player ไปแล้วนะ ตอนนี้การที่สู้กับ 76er ใน Playoff ผมยังจำติดตาเลยโล่งเป็นยิง ยิงเป็นลงโหบ้ามากๆนะ รวมถึงในอนาคต เขาอาจจะมาเล่นเป็น combo guard แทนที่ทางด้านของ Trae Young มากขึ้นก็ได้นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นมันยังมีอีกหลายคนมากครับอย่างแกรี่เทรนต์จูเนียร์เนี่ย ก็ดูแล้วน่าจะเป็น core หลักของ Raptor ไปอีกสักพักใหญ่ หรือว่าคนที่แฟนๆ Milwaukee Bucks ถามหามากๆครับในปีที่แล้ว เพราะว่าต้องการเกมป้องกันอย่างดอนเต้ดิวิเซนโซนะครับเชคมิลตันเวนเดลคาร์เตอร์จาเลนบรูนสันมิเชลโรบินสันแรนดี้ชาเมตลอนนี่วอลเกอร์ไมล์บิเจสรวมถึงบูสบราวน์ครับ โอ้โห มันมีหลายคนมาก ๆ ที่มันอาจจะ burst ขึ้นมาหรือว่ามี breakout season ที่กลายเป็นว่าเขาพัฒนาตัวเองขึ้นมา ได้จนไปถึงสุดยอด role player หรือว่าดีไม่ดีสักปีหนึ่งแกอาจจะกลายเป็นตัวหลักของทีมไปเลยก็ได้นะครับ และ 2 คนสุดท้ายครับ ที่ผมว่าหลาย ๆ คนรวมถึงแฟนของ Kings กับ Orlando ยังหวังในตัวเขามาก ๆ ก็คือโมแบมบ้ากับมาวินบลักลีนั่นเองครับ ซึ่งทั้งสองคนเอาจริง ๆ แล้วมี potential ที่ดีนะครับ การทำสกอร์ การทำ rebound เกมบล็อกต่างๆ เฮ้ยทำได้ดีนะ เอาจริง ๆ แต่ว่าเรื่องของเรื่องมันคือการที่ทั้งสองคนนี้ได้รับอาการบาดเจ็บอยู่บ่อยครั้งครับ เราก็กลายเป็นว่าไม่ได้ลงสนามอย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นถ้าให้คิดในแง่บวกมาก ๆ จริง ๆ เนี่ย ถ้าทั้งสองคนนี้สามารถรักษาร่างกายได้อีก 2 3 4 ปีต่อจากนี้ให้มันเป็นปกติ ปีหนึ่งเจ็บเบา ๆ แค่ครั้งเดียวหรือว่า 2 ปีเจ็บครั้งเนี่ย เฮ้ย มันจะเป็นอะไรที่ดีมาก ๆ เพราะว่าทั้งสองคนนี้ก็ put stat in a number เหมือนกันครับ เอ้ย put a number in a stat อ่ะขอโทษฮะ ก็คือการใส่ตัวเลขเข้าไปใน stat ได้เยอะพอสมควรอ่ะ ผมเลยมองว่าทั้งสองคนนี้ถ้ายกระดับขึ้นมาได้จริงๆนะ มันจะกลายเป็นว่า draft class เนี้ยสุดยอดมากนะ จริงๆ deandre ayton ก็มาแล้ว ถ้ามาวินบักลีมาอีก โอ้โห luka doncic มาอีก ทางด้าน trae young มาอีก มันเป็นอะไรที่แบบ เกินบรรยายอ่ะ ทุกคนนึกภาพออกไหมมันเกินบรรยายมากๆอ่ะ แล้วที่ผมพูดชื่อมามันก็เป็นตัว top top ทั้งนั้นนะในการที่ถูก draft มาในวันนั้น เพราะฉะนั้นถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงนะครับ สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลย แล้วพอผมไล่ดูตอนนี้นะณตอนนี้จริงๆ ปี 2018 มี potential จริงๆ ครับ ที่จะทาบไปขึ้นพวกรุ่นพี่ในปีก่อนๆนะ รวมถึงอาจจะเป็น greatest of all time ก็ได้ใครจะไปรู้ถูกไหมครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็สามารถกดไลค์ กดแชร์รวมถึงช่วยกด sub กันด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้แอดขอลาไปก่อน สวัสดีฮะ